ก็สวัสดีแต่เช้า ก็วันนี้ก็ เช่นเคย วันนี้จะมาทดสอบ เสือภูเขา กับพื้นที่อย่างนี้ครับ ยอดเขา อย่างนี้ครับอันนั้นทาง สภาพทางครับ แบบนี้ อันนี้บนยอดเขานะครับ เดี๋ยวไปลองครับ จะผ่านได้ไหม แล้วก็ ลงสู่เส้นนี้ อันนี้สภาพบนยอดเขา ทางเมื่อกี้ ขี่ลงไม่ผ่านครับเพราะว่า ถ้าฝืนก็คงตีลังกาลงมาครับก็ ไม่ฝืนดีกว่านะครับ ก็มา ชม จุดชมวิวนะบนยอดเขา ตรงผาตัด ที่จอดประจำนะครับของทุกปีหน้าแล้งครับหน้าฝนก็ไม่ขึ้นมาครับรก เดี๋ยวชมวิวใกล้หน้าผากัน โอ้กอดโอ้กอด สูงอยู่ โอ้โอ้ลมแรงไม้หักโค่น เดี๋ยวไปต่อครับ ไปต่อ ทางก็จะเป็น ลักษณะนี้ตลอดสายนะครับสูงสูงต่ำ ขาลงก็จะขี่ โดยไม่ต้องใช้แรงมาก ไอ้ยา โอ้ย เจ็บไข่เลยว่ะ โอ้ยกระแทกไข่ ในช่วงนี้ขึ้นต้องกันหน่อย มอไซค์วิบากก็ใช้ ทางร่วมกันครับ จอด จุดพักชมวิว อีกรอบนึง โอ้